ก็ผมขึ้นหัวข้อว่า เป็นครูบาอาจารย์จะไม่ปฏิเสธใครใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำพูดของหลวงตาสินทรัพย์นะ หลวงตาสินทรัพย์หรือว่าครูบาอาจารย์ต่างๆที่อยู่ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะส่วนมากท่านจะพูดแบบนี้แหละเนาะ เวลาใครมาขออะไรท่านก็ให้ท่านก็ให้อย่างเงี้ยนะ นะเวลามีคนมาถามท่านคนในวัดถามท่านอย่างเงี้ย นะหลวงตาสินทรัพย์ท่านก็จะพูดว่า เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยปฏิเสธใครไม่ได้นะหรือว่าไม่ปฏิเสธใคร นะที่จริงเนี่ยมันเป็น มันก็เป็นกลยุทธ์เหมือนกันนะคำคำนี้มันเป็นกลยุทธ์เหมือนกัน นะท่านให้เห็นถึงความเมตตาของท่านนะเวลาใครมาขอท่านก็ให้ใช่ไหมมาขออะไรท่านก็ให้ท่านก็ให้ แต่ท่านไม่ได้ให้ทุกเคสนะ นะหลายๆคนแบบ แบบพอพอแบบชอบใช้คำนี้ในในยามที่แบบตัวเองไม่พอใจนะ อย่างเราเห็นอย่างเงี้ยหลวงตาสินทรัพย์ท่านก็แบบเฮ้ยคนนี้มาขอก็ให้ขอก็ให้บางเคสท่านก็ไม่ให้นะ นะบางเคสมาขอเยอะเกินไปท่านก็ให้แค่นี้ท่านก็ให้แค่นี้ท่านก็ปฏิเสธเหมือนกันนะท่านไม่ปฏิเสธตรงไหน <laughs> อย่างผมไปขอเนี่ยนะ ผมไปขอหลวงตาครับผมจะขอดูแลที่ศาลาสิ้นลมนะครับ นะท่านก็บอกว่าได้เนี่ยนะ คนหลายๆคนก็เหมือนกันนะหลายๆคนก็หลวงตาขอนี่ทำนี่ขอนี่ทำนี่นะหลวงตาให้ทำหมดเลยอ่าทำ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 อย่างเงี้ยนะ นะให้ทำหมดนั่นแหละนะที่เราเห็นกันนะส่วนมากนะ แต่ก็มีในสิ่งที่ท่านห้ามเหมือนกัน บางอย่างท่านก็พิจารณาไม่ให้ทำนะแต่ส่วนมากนะ ที่ท่านให้เนี่ยคนที่มาขอเนี่ยเขามีเจตนาดี นะถ้ามีเจตนาดีแล้วออกเงินท่านให้ทำหมดทำหมดนะทำเลยเดี๋ยวพี่สาพัฒน์มาทำท่านก็ให้ทำทำเลยอย่างเงี้ยนะ หลวงตาสินทรัพย์ท่านบอกว่าถ้าเขาจะทำดีเนี่ยเราต้องส่งเสริม นะเราไม่ต้องไปขัดขวางเราไม่ได้ขัดขวางเราต้องส่งเสริมให้เขาทำดี นะอย่างเขาเอาทุเรียนมาส่งอย่างเงี้ยนะ ทุเรียนมาส่งตันสองตันใช่ไหมแบกมาขนมาขนมาอย่างเงี้ยนะเขาบอกไม่เอาตังค์อย่างเงี้ยนะไม่เอาตังค์หลวงตาก็มองว่าเฮ้ย ก็ต้องก็ต้องได้สินะมาทำดีจะต้องเสียค่าหลายๆอย่างเงี้ยหลวงตาก็ให้ นะหลวงตาก็เลยให้อย่างเงี้ยนะ ทำดีต้องส่งเสริมอย่างเงี้ยนะท่านท่านจะพูดอย่างนี้ตลอด เนาะแต่ส่วนคนในวัดเนี่ยนะจะชอบเอาคำคำนี้มาตีความเข้าข้างตัวเองเนี่ยนะ อย่างผมเนี่ยโดน <laughs> คนที่ไม่ชอบผมนะแล้วเห็นผมทำแบบเนี้ยเขาก็มาพูดว่า ผมอ้างครูบาอาจารย์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครูบาอาจารย์ท่านไม่ปฏิเสธใครหรอกไปขอท่านก็ให้ทำหมดแหละท่านไม่ปฏิเสธใครหรอกเนี่ยนะ มันก็ต้องดูด้วยสิ ใช่ <laughs> ไหมหลายๆคนนะ หลายคนที่เห็นเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ไปขอแล้วหลวงตาให้ทำหมดอย่างเงี้ยนะก็หลวงตาก็ พิจารณาแล้วว่าเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีมันก็ให้ทำ นะแต่ท่านก็บางบางทีท่านก็มีแนวทางมาให้อย่างเงี้ยนะเออทำแบบนี้นะแล้วท่านก็ดูอ่ะท่านก็ให้แนวทางมาว่าเออควรทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะให้แนวทางมาท่านก็ให้ทำ นะอย่างสมัยพุทธกาลใช่ไหมหลายๆคนไปขอพระเจ้าอย่างเงี้ยนะพระเจ้าให้ ให้หมดเลย <laughs> คนที่ไปขอเนี่ยนะนางวินางวิสาขาไปขอระดับพระโสดาบันใช่ไหมพระอรหันต์ก็ไปขอพระอานนท์ก็ไปขอใช่ไหม ทุกคนไปขอพระเจ้าให้พรให้พรหมดเลยใช่ไหมพระเจ้าแทบไม่ปฏิเสธเลย นะอย่าง ใครนะ ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> นะเจ้าเมืองมคธอย่างเงี้ยนะพระเจ้าพิมพิสารไปขอมาเทศหน่อยจะเลี้ยงข้าวนะอะไรประมาณนั้นนะจะถวายอาหาร พระเจ้าไม่ปฏิเสธเลย ให้โมดนะเมตตาโมดแต่เทวทัตมาขอพระเจ้าทำไมถึงปฏิเสธใช่ไหม ปฏิเสธเลยไม่ได้หรอกเทวทัต <laughs> ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน นะอย่างครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะทุกท่านเนี่ยนะ อย่างเวลาคนที่มาขอเนี่ยเขาพิจารณามาดีแล้วนะก่อนที่เขาจะมาขออ่ะพิจารณาว่าว่าทำแบบนี้ครับแบบนี้ครับได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยนะ นะคนก็คนก็เห็นแบบเฮ้ยทำไมมาขอแล้วได้วะได้วะทำไมครูบาอาจารย์ถึงแบบโอเคโอเคให้ทำให้ทำหมดเลยอย่างเงี้ยนะ นะบางทีก็ใช้คำนี้ไงพอไม่ถูกใจตัวเองตัวเองเห็นว่าเฮ้ยไม่สมควรทำไม่เหมาะอย่างนั้นอย่างนี้ นะก็มาก็มาบอกว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ปฏิเสธหรอกงั้น ครูบาอาจารย์ท่านมีประสบการณ์ท่านไม่ได้โง่หรอกนะ นะจะจะใช้คำนี้ก็คิดให้ดีๆนะครับว่าทำไมท่านถึงให้ทำนะพอท่านให้ทำแล้วจะมาแย้งไม่ได้นะจะมาแย้งไม่ได้ เพราะว่าท่านให้ทำไงคำสั่งท่านลงมานะแย้งไม่ได้นะบอกให้ <laughs> นอกจากอ้างขึ้นมาเออถ้าอ้างขึ้นมาเนี่ยบาปกรรมบาปกรรมแน่ นะถ้าอย่างผมอ้างครูบาอาจารย์เนี่ยผมจะทำตรงนี้ผมทำตรงนี้เสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะ แล้วแล้วผมบอกว่า นะครูบาท่านนั้นท่านนี้ให้ทำอย่างเงี้ยนะถ้าท่านไปถามว่าให้ทำไหมครูบาอาจารย์ท่านบอกไม่ให้ทำเนี่ยคือผมอ้างผมโคตรบาปกรรมเลยนะแล้วคนอย่างผมเนี่ยทำตามคำสั่งของครูบาอาจารย์มาตลอดเนี่ยไม่ขัดเลยอย่างเงี้ยนะท่านท่านบอกอะไรทำหมดเนี่ยนะผมจะไปกล้าอ้างได้ยังไง <laughs> ถ้าท่านสั่งบอกว่าให้ไม่ให้ทำผมก็หยุดหยุดทันทีเลยเหมือนครูบาชายบอกใช่ไหม โยมหงหยุดก่อนนะเรื่องของการสนับสนุนครับจบไม่ถามเลย <laughs> นะ ก็พูดแค่นี้แหละนะไม่มีอะไรเยอะมั้ง <laughs> ไม่ถึงขั้นดราม่าใช่ไหม เล่าไว้เล็กๆน้อยๆนั่นแหละนะต้องพิจารณานะครูบาอาจารย์ท่านฉลาด นะหลวงตาสินทรัพย์นะมุมมองท่านเหนือเหนือมากเลยนะจะไปคิดแทนท่านไม่ได้หรอกนะ โอเคเล็กๆน้อยๆ <laughs> เตรียมพร้อมมาอย่างดีใช่ไหมนะนึกว่าจะอะไรอีกแล้ว <laughs> พูดนิดเดียวเองเนี่ยนะ